จะมาหัดทำสมาธิก็ต้องเสียสละ กามคุณอารมณ์ กามคุณอารมณ์ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคือสัมผัสทางกาย สิ่งนี้มายั่วให้ใจหลงไป สิ่งที่เรียกว่ากามมีสองอย่าง อันหนึ่งเรียกวัตถุกามก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายอันหนึ่งคือกิเลสกาม กิเลสกามก็คือตัวราคะในใจเรา เติบโตขึ้นมาได้ด้วยกามวิตกด้วยการตรึกถึงกาม มีกามวิตกเพราะว่ามีอนุสัยของราคะ ส่งทอดกันขึ้นมา งั้นถ้าจะทำสมาธิได้ก็ต้องสละ ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสนี่ต้องเสียสละทั้งสิ้นเลย ยังหลงโลกอยู่ทั้งวันทั้งวันนะจะหวังว่านั่งสมาธิมันจะสงบไม่สงบหรอก มันหลงโลกนะ งั้นอยากได้คุณงามความดีต้องเสียสละ อย่างทำทานก็ต้องเสียสละรักษาศีลก็ต้องเสียสละความเคยชินที่ไม่ดี ควรเสียสละแต่เสียสละยาก ทำสมาธิอยากให้จิตใจสงบ ตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัว มีความสุขมีความสงบอยู่ภายใน ก็ต้องกล้าสละ ความสุข ความเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสให้ได้ สละไม่ได้ใจไม่มีสมาธิจริงหรอก อย่างวันๆที่จะดูหนังฟังเพลงที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะ คือตราบใดที่ยังหลงเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสอยู่ อย่าหวังเลยมรรคผลนิพพานไกลเกินแค่สมาธิยังไม่มีเลย งั้นต้องตั้งใจเด็ดเดี่ยวนะถ้าจะสู้ หลวงพ่อเป็นฆราวาสนะแทบจะไม่ดูหนังเลย เพลงนี้ไม่ฟัง ไม่ฟัง นอนนะ มีที่นอน ที่นอนก็ซื้อมา ตอนแต่งงานนะก็หนาๆนะ เรามีไม้กระดานอยู่แผ่นหนึ่งไม้บานประตู วางไว้ข้างบนอีกทีหนึ่งนะเราปูผ้าทับมันไม่มีใครรู้หรอก เราก็ยังนอนบนไม้กระดาน พยายามฝึก ตัวเอง ไม่ให้เพลิดเพลิน ในการกินการนอนนะ นอนไม้กระดานนะนอนพลิกไปพลิกมาก็โป๊กๆเลยนะ สมัยก่อนไม่มีเนื้อเยอะอย่างนี้หรอก มีกระดูกเยอะ พลิกไปพลิกมากระดูกก็โขกไม้ ก็ต้องอดทนเอานะอยากได้ของดี ตราบใดที่ยังเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส สมาธิเกิดยากเพราะมันเป็นศัตรูของสมาธิ สิ่งที่เป็นศัตรูของสมาธิจริงๆก็คือกิเลสชื่อว่านิวรณ์ นิวรณ์อันแรกเลยกามฉันทานิวรณ์ความยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส นิวรณ์ตัวที่สองชื่อพยาปาทะ ความไม่พอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส แล้วใจไม่เป็นกลางกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะสมาธิไม่มีหรอกมันมีนิวรณ์ อุทธัจจะใจฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านไปไหนฟุ้งซ่านไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส เติมไปอีกอันฟุ้งซ่านไปในโลกของความคิด ใจฟุ้งซ่านส่วนใหญ่ก็ฟุ้งไปในกามคุณอารมณ์นั่นเอง งั้นต้องเสียสละ ถ้าอยากได้ของดี ก็อย่าติดในกาม ค่อยๆลดค่อยๆละไป